พี่น้องคะ มารไม่มีบารมีไม่เกิด คำคำนี้บางครั้งมันก็มาบ่อยๆ หลังจากที่มีเฟซอวตารสร้างขึ้นมาเพื่อนำด่านำล้างนำผลาญ <laughs> ซึ่งมาบ่อย ด่าไปเบิด ด่ากราดไปเบิด โทรมากับพ้องกัน พ่อจ๋าก็เลยเข้าไปเช็คดู ตอนแรกเข้าไปแจ้งความไว้แล้วนะคะ ไปแจ้งความที่สถานีตำรวจไว้เรียบร้อยแล้ว แต่หลังจากที่เช็ครู้ว่าเขาเป็นใคร คนที่เฮ็ดอวตารเข้ามานี่เป็นผู้ใด พ่อจ๋าถึงกับไปบ่เป็นเลยค่ะ เพราะว่าคนที่เข้ามานั้นยังเป็นเด็กมาก แล้วก็รู้สึกเป็นเด็กพิเศษนำ แต่ด้วยความที่พ่อจ๋าอยากรู้ว่าทำไมเขาต้องการอะไร เขาถึงมาทำแบบนี้ พ่อจ๋าก็เลยโทรไปหา โทรไปหาแล้ว แล้วก็ใช้ถ้อยคำวาจาที่น่ารัก อันนี้ต้องยอมรับพ่อจ๋าเลยว่าขอชื่นชมพ่อจ๋าเลยว่าใช้จิตวิทยาในการสอบสวนและสอบถาม จนคุณย่าสิเบลอหน้าเพิ่นว่า สิบ่มีนี่นะคะ สิมีแต่เสียงเพิ่น พ่อจ๋าใช้วิธีตะล่อม หรือว่ากล่อม หรือว่าเว้าเอาน้ำเย็นเข้าใส่ แต่พ่อจ๋าไม่ได้โมโหอะไรแล้ว หลังจากที่รู้ว่าเขาเป็นยังไง พ่อจ๋าก็อโหสิกรรมให้แล้ว อโหสิให้แล้ว ยกโทษให้แล้วค่ะพี่น้องคะ แต่ก็ยังสอบถามอยู่ ก็ถือว่าน้องเป็นเด็กที่สร้างความเดือดร้อนให้หลายคู่หลายคนนะคะ ไม่ว่าจะโทรไปด่า ไม่ว่าจะเข้าไปเฮ็ดสร้างความเสียหายให้ศิลปิน โดยเฉพาะน้องอ๊ะอาย โดยเฉพาะเสียงวิหคนี่แหละค่ะ แต่ความจุดประสงค์ของน้อง มันย้อนแย้งกับคำเว้าของเขา กับการกระทำของเขา อันนี้ก็เป็นการบอกว่าเด็กๆหลายๆคน อย่าเฮ็ดจั่งซี้เลยนะคะ มันไม่ดี เจ้าสิสร้างแอคเคาท์ขึ้นมาจั่งใดก็ซ่าง เจ้าสิสร้างมาจากเฟซ จากเฟซก็ซ่าง มันตามได้นะคะ เขาตามได้ แต่มันจะ คนที่ไปฟ้องคุณ ไปเจอคุณ สิใจดีคือนกพงศกรบ่นั้นไม่รู้ แต่นกพงศกรถือว่าเป็นบุคคลที่มีความเมตตาให้โอกาสกับคนแฮง ข้อนี้ไทเฮาก็รู้อยู่ประจำอยู่ดอก เฮาไปฟังเบิ่งนะคะว่าพ่อจ๋าใช้วิธียังไง ตะล่อม แล้วก็สอบถาม สอบสวน ใช้ความอ่อนโยน ความ แต่ว่ามีเอฟซีหลายๆ คนบอกว่า อย่ารับ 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 พ่อจ๋าออกมาบอกแล้วนะคะ ว่าพ่อจ๋าก็ผ่านอะไรมาเยอะ ปล่อยให้พ่อจ๋าเป็นคนตัดสินว่าจะทำยังไง บางครั้งบ่จำเป็นต้องไปออกอากาศนำเพิ่นก็ได้ เมื่อรู้ว่าน้องเป็นเด็กอย่างนั้นก็เป็นหน้าที่ของพ่อจ๋าที่จะจัดการแล้วล่ะค่ะ คือจัดการได้แล้วล่ะ เฮ็ดอันไปเบิ่งวิธีว่าพ่อจ๋านี่ แต่บางคนก็โกรธ คุณย่าก็เข้าใจคนที่โกรธแค้นคนที่เขามาเฮ็ดจั่งซี้กับคนที่เรารัก บ่ว่าสิเป็นอีหล่าน้อย บ่ว่าสิเป็นพ่อจ๋า โดนเกือบทุกคนนะคะ โดนหลายคน อยู่ในวงเสียงวิหค เจอหลายคนแฮง เขาจะไปป่วนทุกที่เลย เขาจะไปโทรหาทุกหม่องที่เขาสามารถรู้ว่าเป็นคนที่ใกล้ชิดอีหล่าน้อย แต่ด้วยความที่เขามีปมด้อย คุณย่าถือว่าเป็นปมด้อยในยีนเด่น <laughs> ปมด้อยในยีนเด่น เขาก็เลยใช้ความสามารถของเขาที่มีอยู่ในทางที่ผิดๆ ขอเตือนลูกๆหลานๆนะคะ อย่าทำนะคะ ถ้าไม่เจอคนที่ใจดีเหมือนนกพงศกร คุณอาจจะโดนปรับ ถ้าไม่โดนปรับต้องติดคุกติดตารางนะคะ อย่าเฮ็ดนะ เงินในกระเป๋าไม่มี อย่าริทำนิสัยอย่างนี้ คลิปนี้คุณย่าสิพาไปฟังนะคะว่าวิธีตะล่อมของพ่อจ๋า พ่อจ๋าทำยังไง พ้อกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้คุณย่านะคะ สวัสดีค่ะ
ฮัลโหล
อยากอาย บ่กล้าเว้า
โอ้ บ่กล้าเว้า
อยากเป็นลูกบุญธรรม
โอ้ อยากเป็นลูกบุญธรรม อยากเป็นลูกบุญธรรมพ่อบ่
แม่นจ้ะ
เอา แล้วอีหล่าคือด่าพ่อซั่นน่ะลูก
ขอโทษ
ขอโทษ อยู่ ป.ใด อีหล่าอยู่ ป.ใด
จบ ป.6 แล้ว เรียน กศน.
จบ ป.6 แล้วเรียน กศน. เอา แสดงว่ามาลำเลยตัวซั่นน่ะ
วันที่ 16 พ่อนกจะมาฮับบ่
16 อันอีหล่าสิมาพ่อก็สิไปฮับแล้ว เชื่อบ่นี่ พ่อบ่เคยโทรหา บ่เคยบอกกับไผเด้นี่ บอกกับโตเด้นี่ โทรหาโตผู้แรกนี่ เพราะว่าโทรศัพท์พ่อบล็อกไปแล้ว บ่ว่าเป็นเฟซอวตาร เป็นหยังคือเฮ็ดเฟซอวตารซั่นน่ะลูก
ถ้าหนูเฮ็ดเฟซใหม่ก็ย้านพ่อนกบ่รับเฟซอีก
เอ้า อันนี้โตเฮ็ดเฟซอวตาร โตทักไปหาด่าผู้นั้นผู้นี้นี่ มันแปลว่าหยัง พ่อถามกันน่ะ
ก็หนูอยากเป็นลูก
ก็ว่าอยากเป็นลูก เอาอยากเป็นลูกก็มาหาเป็นลูกตั๊วเนาะ สิไปหาทักไปด่าอ้ายผู้นั้นผู้นี้เฮ็ดหยัง เขาเดือดร้อนเด้ เขาเห็นเราเขาก็บ่สำบายใจ เอฟซีก็บ่สำบายใจ อีหล่าก็เอารูปพ่อไปขึ้นเป็นรูปนั่นรูปนี่อยู่หั่น
ถ้าหนูตั้งเฟซใหม่พ่อนกก็บ่รับเฟซหนูคือเก่า
อิหยังก็ลูก
ถ้าหนูตั้งเฟซใหม่พ่อนกก็บ่รับ พ่อนกก็บ่ขอ
เอาหนูก็ตั้งเฟซใหม่ขึ้นมา พ่อสิรับนี่ แล้วก็เซาเฮ็ดเฟสอวตารไปหาด่าคน
วันที่ 16 พ่อนกก็บ่มารับอีกคือเก่า ถ้าหนูอยากไป
เอา โตก็เอา โตให้พ่อเว้ากับพ่อกับแม่โตบ่ โตสิมานั่น เด็กน้อยมันต้องเว้ากับผู้ปกครองเด้ บ่แม่นสิไปฮับได้เลยเด้ลูก
ถ้าเว้ากับพ่อกับแม่แล้วพ่อนกจะให้เป็นลูกบุญธรรมนำบ่
ก็ให้เป็นตั๊วเนาะ เพราะว่าเว้ากับพ่อกับแม่แล้ว ให้เพิ่นอนุญาต แต่ว่าถ้าบ่ได้เว้ากับพ่อกับแม่ก็บ่ได้เป็นล่ะลูก เพราะว่าเว้ากับโตมัน โตเป็นเด็กน้อยแหมลูก อีหล่าอยู่ไสนี่ลูก
ไปเฮ็ดเฟซใหม่พ่อนกสิรับหรือบ่บัด
รับ รับ อีหล่าอยู่ไสลูก
จ้ะ
อีหล่าอยู่ไส
อยู่บ้าน
เอ้า <laughs> บ้านใดล่ะลูก พ่อบ่ได้ถาม พ่อบ่ได้ถามมันเพื่อสิไปจับไปหยังเด้ พ่อถามซื่อๆว่าอีหล่าอยู่บ้านใด พ่อสิได้ไปหาถืก
พ่อนกตั๋วบ่เนี่ย
ตั๋วจังใดเดี๋ยวนี้ โทรหาปานนี้สิตั๋วจังใด เว้าไปทั่วแท้
เอ้า อ้ายลีโอคือทักมา อ้ายลีโอคือว่ามานำตำรวจ
โอ้ย อ้ายลีโอก็ เขาก็เว้าตามเขาว่าพี่บ้าพิมพ์เนาะ พิมพ์บ่รู้เรื่องเนาะ เขาก็จักฮ้าย หั้นเดียวก็ดี หั้นเดียวก็ฮ้ายเนาะ เขาว่า ว่ามันบอกกับพี่บ้า แสดงว่าอีหล่าบ่ได้เป็นบ้าแม่นบ่ลูก
บ่จ้ะ
แล้วอีหล่าอยู่บ้านใดบัดนี้ พ่อถามอีหลีนี่ อันนี้พ่อบ่ได้ว่าสิไปจับไปหยังนี่ พ่อถามบ้านซื่อๆ พ่อสิไปหา
พ่อสิมาหามื้อใด
พ่อไปมื้อใดก็ได้ เพราะว่าพ่อสิหยุดแล้ว
อิหยังก่อนนะ
พ่อสิหยุดแล้ว พ่อไปหามื้อใดก็ได้ พ่อสิตระเวนไปหาลูกๆทุกคนนั่นล่ะ อีหล่าอยู่ไส อีหล่าอยู่อุบลบ่ลูก
แม่นจ้ะ
อยู่บ้านใดล่ะลูก
อยากเห็นหน้า
ว่าอยากเห็นหน้าก็จิเอาหน้าเข้ามากันน่ะ เดี๋ยว
เอ้า พ่อนกบ่เปิดกล้องติล่ะ
เอานี่พ่อเปิดแล้วนี่ เอา เอาหน้าเข้ามา อยู่บ้านใด
อยู่บ้านโนนแคน
บ้านใดก็ลูก
บ้านโนนแคน
บ้านโนนแคน บ้านโนนแคน ตำบลอีหยังลูก
ตำบลบ้านสังทอ
เอา บอกชัดๆ กันนะลูก
ตำบลสังทอ
อำเภออีหยังลูก
อำเภอหัวตะพาน
โอ้ อำเภอหัวตะพาน คือว่าอยากเป็นนางเอกหมอลำ ร้องเพลงเป็นบ่นี่ <laughs> ร้องเพลงเป็นบ่
ร้องเป็นอยู่จ้ะ แต่ว่าบ่อยากร้องให้ฟังจ้ะ
เดี๋ยวเด้อ แป๊บนึงเด้อ พ่อปิดกล้องแป๊บนึงลูก เป็นหยังคือว่าอยากร้องล่ะลูก
ว่าสิส่ง
อะไรก่อนนะ
ว่าสิส่งเสียงไปให้ทางเฟซไอโอ
โอ้ย ล่ะสิส่งเสียงมาให้
จ้ะ
อยู่ ป.ใดก่อ
จบออกโรงเรียนแล้วจ้ะ
เอาคือหน้าลบพ่อ
อยากอาย
เอา อยากอายเป็นหมอลำบ่ได้เด้ เอาบัดนี้ก็ให้เว้ากับพ่อกับแม่เท่านั้นแหล้วบัดนี้ พ่อจังสิไปหาเด้อลูกเด้อ
จ้ะ
อีหล่าต้องสัญญากับพ่อเด้ว่าเซาทักไปด่าผู้นั้นผู้นี้ เข้าใจบ่
จ้ะ
เป็นศิลปินด่าคนบ่ได้เด้ลูก
จ้ะ
ต้องเฮ็ดให้คนฮักเด้ บ่แม่นทักไปหา จ้ะ แดนเซอร์ผู้นั้นผู้นี้ บักควาย อีสัตว์ อีผี อีหยัง เป็นเด็กน้อยส่ำนี้ไปได้คำเว้าจังซี่มาแต่ไสลูก ฮะ ไปได้มาแต่ไส
หมู่พิมพ์ให้จ้ะ
หมู่พิมพ์ให้ อีใดล่ะพิมพ์ให้ แบบเอิ้นมันมาให้พ่อให้กันน่ะ
อันไปเลยจ้ะ
โอ้ มาเก่งคักแท้หมู่ก็ได้ บ่ได้เด้ลูก อายุส่ำนี้มาหาด่าคนเนี่ย คือได้ตัดผมสั้นล่ะลูก
ติดเท้ากับหมู่จ้ะ
ฮะ
เท้ากับหมู่
อีหยังก่อนนะ
ติดเท้ากับหมู่
ติดเหานำหมู่ <laughs> โอ้ย พ่อหัวแต่เนาะบาด
ปิดวงพ่อนกจะมาฮับบ่
ปิดเทอมพ่อก็สิไปฮับซั่นตั๊ว อีหล่าปิดมื้อใดล่ะลูก คือว่าเซาเรียนแล้วตั๋วติ
บ่แม่นปิดวงนั่นแหม
โอ้ ปิดวง สิไปฮับซั่นตั๊ว ให้ไปบ่ซั่นน่ะ
ให้มาอยู่
อีหล่าคือไปด่าอ๊ะอายลูก
บ่จ้ะ
บ่ อีหล่าเคยพิมพ์ไปด่าไหมว่าจั่งซั้นจั่งซี้ ด่าหลายความอยู่เด้ พ่อเห็นอยู่ อ๊ะอายให้พ่อเบิ่ง
ก็ขอโทษแล้วจ้ะ
ขอโทษติ ใส่พ่อเบิ่งหน้าดีๆ กันนะ สิเป็นตาเป็นนางเอกน้อยได้บ่เนี่ย ยิ้มเบิ่งก็ดู เออ ติดเหานำหมู่ติลูก
แม่นจ้ะ
โอ้
แต่งหน้าก็แม่นจ้ะ
อิหยังก็ลูก แต่งหน้าก็เป็นติ
แต่งงามเด้
เซาเฮ็ดเฟซอวตารเด้อลูกเด้อ
จ้ะ
อย่าไปหาด่าคน อย่านะ เพราะว่าคู่มื้อนี้ ไอ้คู่มื้อนี้มันเฮ็ดได้เบิดเด้ เฮานำหาได้เบิดเด้ว่าผู้ใดด่าผู้ใดว่า บ่ลูก อย่าเฮ็ดเด้อลูกเด้อ
จ้ะ
เออ พ่อบ่ให้เป็นนางเอกเด้ ให้ลูกเฮ็ด เข้าใจบ่
จ้ะ แต่เมื่อสมัครเฟซไป เพิ่นบอกสิรับมาบ่
ให้อีหล่าเซาเฮ็ดเฟซอวตาร พ่อก็สิรับ คือเฮ็ดเป็นลูก ตั้งแต่ขนาดพ่อยังเฮ็ดบ่เป็น ไอจีก็เฮ็ดแม่นบ่ นกพงศกรน่ะแม่นบ่ลูก
จ้ะ
เออ แม่นล่ะซั่น อย่าเฮ็ดเด้อลูกเด้อ แต่พ่อยังเฮ็ดบ่เป็น ลูกคือเฮ็ดเป็น บ่ได้ไปโรงเรียนติมื้อนี้
บ่จ้ะ ออกโรงเรียนแล้วจ้ะ
เอา ออกโรงเรียนแล้ว เป็นหาวหลายติเลยออก
พ่อกับแม่บ่มีเงินส่งจ้ะ
เอา พ่อกับแม่บ่มีเงินส่ง ใส่พ่อกับแม่ ใส่พาให้พ่อไปหาเว้านำพ่อกับแม่ดูลูก ถือโทรศัพท์ไปดูว่านกพงศกรโทรมาว่าจั่งซี้ อิหยังก็ลูก ตัดสาย เบิ่ง ไปพิมพ์มาด่า โอ้ย ด่าคนว่าซั่น อีหล่าเอ้ย